สังเกตดูว่า iPhone 7 plus เนี่ยเลนส์หลักแสงยังเข้าขนาดนี้ พอใส่ Ultra Wide มันก็จะไปเหลืออะไรล่ะ ผมรับได้ผมรับได้ถ้าให้ภาพมันกว้างขึ้นแล้วตรงกลางภาพเนี่ยเราปกติเราถ่ายเราก็ยืนอยู่ตรงกลางภาพอยู่แล้ว ซึ่งตรงกลางภาพแบบมันคมชัดเลยแหละนะ มันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง BurnCam อีกครั้งนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปรีวิวเต็มสำหรับตัวเลนส์ LEIQI นะหรือ LEIQI หรืออะไรสักอย่างนี่แหละหรือ LEIQI ถ้าจะอ่านแบบภาษาจีนนะครับจากที่ผมได้นำมันไป VS ทั้งคู่ระหว่าง iPhone 7 plus ที่บวกกับเลนส์ LEIQI นะครับแล้วก็ตัว redmi Note 9s ที่มีเลนส์ครบทุกช่วงทุกชนิดอยู่แล้วนะครับไป VS กันว่าเฮ้ย เลนส์เดิมที่ติดมากับมือถือในยุคปัจจุบันกับ iPhone ที่เพิ่มใส่เลนส์เสริมตัวนี้เข้าไปจะโหประชันกันแล้วจะโหดเหี้ยมขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเริ่มจากภาพนิ่งก่อนเลยนะครับเปิดด้วยรูป macro ก่อนเลย อันนี้ผมถ่ายรูป macro นะต้องบอกเลยว่า iPhone 7 plus เนี่ยใช้ตัวเลนส์ LEIQI ตลอดเลย สังเกตดูว่าเลนส์ macro ของตัว LEIQI เนี่ยไม่เบาเลยนะ เข้าใกล้ได้แบบแล้วก็เห็น detail ดี แล้วก็เรื่องของ white balance แน่นอนล่ะ LEIQI เนี่ยมันเป็นเลนส์เสริมใช่ไหมส่วน iPhone เนี่ยมันก็ใช้เลนส์หลักในการทำ white balance ทำอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสีมันก็ไม่ผิดเพี้ยนไง แต่พอมาเป็นเลนส์ของตัว redmi Note 9s เนี่ยมันเป็นเลนส์ macro แยกต่างหาก มันจะประมวลผลสีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ เพราะมันคนละเลนส์มันก็จะกลายเป็นติดสีอมเหลืองแบบเหลืองไปเลยอะ่ะ ถ้าให้ภาพนี้นะ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมเลือกทางฝั่ง iPhone มากกว่านะครับ ให้ detail สีสันที่ตรงกว่าด้วย คมเหมือนกันเลย โหจริงๆนะเลนส์ตัว LEIQI ตัวเนี้ยนะครับนะเป็นรูปหมูปิ้ง สังเกตดูได้เลยนะครับว่าเรื่องของ diffusion หรืออะไรใน iPhone 7 Plus มันไม่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภาพที่ออกมามันก็เลยจะดูตุ่นๆมันเป็น character ไฟล์ของ iPhone 7 Plus อยู่แล้วไงที่เราถ่ายที่แสงน้อยถ่ายกลางคืนมันจะทำให้ภาพจะติดมืดๆหน่อยภาพจะติดสีตุ่นๆหน่อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ดูก็คือว่าสังเกตดูเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide ของตัว iPhone 7 plus เนี่ยสีแทบจะไม่แตกต่างจะไม่ diff ไปกว่ากันเลยนะครับแล้วก็ detail เนี่ยใกล้เคียงมากๆนะครับแล้วก็ได้มุมมองที่กว้างขึ้นด้วย ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตัวเลนส์ LEIQI เนี่ยเขา coating เลนส์มาดี แต่ถ้ามองไปอีกฝั่งหนึ่งเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือ 9s มันจะมีตัวซอฟต์แวร์ที่ทำให้ภาพแบบอัด boost สีทุกอย่างคือมันสำเร็จเสร็จสรรพมาให้เพราะฉะนั้นภาพมันก็จะดูมีความสดใสมากกว่าตัว iPhone อยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของ Ultra Wide แน่นอนละเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างกว่าอยู่แล้วเลนส์ LEIQI เนี่ยมันมุมมองของจะอยู่ที่ 0.5x นะครับเพราะฉะนั้นมันจะกว้างไม่กว้างขึ้นอยู่กับเลนส์หลักของคุณด้วย ถ้าเลนส์หลักของคุณมีองศาตั้งต้นอยู่เท่าไหร่นะครับมันก็จะกว้างเท่านั้นนะอันนี้ต้องบอกไว้นะครับ iPhone มันมีกล้องหลักที่มุมมองแคบกว่าตัว 9s อยู่แล้ว พอใส่เลนส์เสริมเข้าไปมันก็เลยไม่ได้กว้างมากนะครับตลาดนัดกลางคืนเหมือนกันนะสิ่งที่เห็นก็คือ เลนส์ ultra wide มีมุมมองที่ใกล้เคียงกันแน่นอนละ 9s ก็ยังกว้างกว่าอยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของการเก็บ detail กลางคืนนะเลนส์หลักเนี่ยแน่นอนละมันใกล้เคียงกันมากแต่พอมาเป็นเลนส์ ultra wide แน่นอนละครับ 9s นะครับจะเก็บ detail ได้ดีกว่าในที่แสงน้อยแบบนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าตัว iPhone เนี่ยมันไม่ได้เก่งถ่ายกลางคืนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่ได้ซูมดูผมว่ามันก็พอฟัดพอเหวี่ยงมันก็พอถูไถไปได้ทีนี้มาลองดูรูปของการถ่ายคนกลางคืนบ้างครับไม่เบาเหมือนกันนะสำหรับตัวเลนส์ LEIQI เนี่ยมันแน่นอนละมันอาจจะเก็บแสงได้น้อยลงแล้วก็เรื่องของ iPhone ที่ตัวมันเองเนี่ยมันถ่ายรูปกลางคืนไม่ได้เก่งอยู่แล้วแต่ว่ามันก็สามารถทำงานออกมาได้ดีถ่าย ultra wide เนี่ยใส่เลนส์เสริมเนี่ยก็ทำให้ภาพมุมมองมีความกว้างขึ้นแต่ก็ไม่ได้สู้ 9s อีกแหละนะพูดไปก็ซ้ำๆเดิมๆนะถ่ายเงาะนี่เงาะนี่แน่นอนละครับคือผมมองว่าถ้าเกิดนอกเหนือจากแค่ white balance นะกับมุมมองของ ultra wide ที่ 9s กว้างกว่าดูแบบไม่ซูมเลยดูแบบอย่างเงี้ยผมว่า LEIQI นี่ก็ไม่เลวนะครับผมไม่เลวเลยนะดูดิเห็น detail เงาะเงอะขนเงาะอะไรคือชัดเจนเลยเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide ที่ใส่เลนส์เสริม LEIQI เข้าไปเนี่ยเฮ้ยสีไม่ผิดเพี้ยนเลยแล้วก็ detail ก็ไม่ได้ drop ด้วยเห็นว่าสังเกตดูนะครับแต่พอมาเป็นฝั่งของ 9s แน่นอนละมันเป็นเลนส์ที่ไม่มีมาครอบกันไม่มีอะไรกันมันก็เลยทำภาพออกมาได้ค่อนข้างคมอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมค่อนข้างจะตื่นตกตะลึงกับตัวเลนส์ LEIQI ที่แบบเฮ้ยมันสามารถเก็บ detail ได้ดีขนาดนี้เลยเหรอวะถ้าไม่บอกว่าใส่เลนส์เสริมมาคุณก็ผมว่าคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามัน เฮ้ยมันใส่เลนส์เสริมหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าภาพที่ได้ออกมามันเหมือนเป็นเลนส์ที่ติดจากมือถือจริงๆเลยนะครับทีนี้มาดูภาพอีกภาพหนึ่งครับเป็นภาพถ่าย macro นะถ่าย macro หลอดไฟที่เป็นหลอดไส้ นะครับต้องบอกเลยว่ารูปเนี้ยผมให้ตัว LEIQI เลยนะเพราะมันเป็นเลนส์ macro เฉพาะ 9s เองก็เป็นเลนส์ macro เฉพาะเหมือนกันเราเข้าใกล้เนี่ยแน่นอนละมันทำได้ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าติดแค่อย่างเดียวคือ 9s น่ะ white balance ของเลนส์ macro เขามันไม่ตรงเลยนะครับในขณะที่ iPhone มันใช้เลนส์หลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันตัดปัญหาเรื่องของ white balance ที่มันจะเพี้ยนผิดเพี้ยนไปอยู่แล้วเพราะมันใช้เลนส์หลักไงแค่ใส่เลนส์ LEIQI เข้าไปนะครับเสริมเข้าไปเพื่อให้มันถ่าย macro ได้เนี่ยคุณก็ดูเอานะคุณภาพของภาพนะครับทีนี้ลองมาดูภาพกลางวันกันบ้างนะครับ 9s ไม่ได้ใส่เลนส์เสริมอะไรเลยนะเพียวๆในกล้องหน้านะครับสังเกต iPhone 7 plus ใส่เลนส์ LEIQI นะมุมมองกว้างแบบไหนส่วนตัว 9s ไม่ใส่ลองดูครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนถือว่าโอเคมากๆนะทีนี้ดูรูป macro กลางวันที่ถ่ายเหรียญ50 สตางค์ผมบอกเลยนะครับว่า50 สตางค์หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสีแบบไหนเนี่ยมันชอบเป็นแบบนี้อีกแล้วอะ 9s อะมันชอบสีเพี้ยนเห็นไหมพอเราจ่อใกล้มากๆเนี่ยเห็นไหมสีเหรียญมันกลายเป็นจาก50 สตางค์ที่ควรจะเป็นสีออกทองแดงใช่ป่ะมันกลายเป็นสีออกเงินเหมือนพวกเหรียญบาทเหรียญ5อย่างเงี้ยแต่ iPhone ยังเก็บสีสันได้ตรงอยู่และ detail ดีมากๆด้วยสังเกตดูครับนะทีนี้ลองมาดูภาพนี้บ้างภาพดอกไม้เกสรดอกไม้ดูภาพครับและตัดสินใจเอาว่าคุณชอบแบบไหนถ้าเป็นเลนส์หลักเนี่ยเห็นชัดเจนเห็นป่ะจากเลนส์หลักไป macro เนี่ยเลนส์หลักเนี่ยผมให้ 9s เลยแต่พอไปถ่าย macro ปั๊บเนี่ยผมกลับชอบ iPhone ว่ะ มันทำได้ดีนะเว้ยแบบต่อเลนส์เสริมแบบนี้แล้วก็มาถ่ายเดี๋ยวดูดิวการวัดแสงของมันนะระยะเท่ากันเลยนะครับแต่สังเกตดูของ 9s เนี่ยจะเป็นแนวแบบชัดลึกก็เห็นเกสรดอกไม้แล้วก็เห็นข้างหลังเห็นอะไรชัดหมดแล้วในขณะที่มันใกล้ด้วยแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะอันนี้ผมชอบ macro ที่เป็นแบบใส่เลนส์เสริมมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่ามันมีการละลายหลังมันมีมิติมันมี depth มันโดดเด้งออกมามากกว่านะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูรูปอาหารบ้างครับผมถ่ายเลนส์หลักสีสันเนี่ยผมชอบไปทาง iPhone มากกว่า 9s จะติดทางไปอมเหลืองนิดๆนะครับแต่ว่า iPhone จะติดไปทางอมแดงอมส้มคือสีจะสมจริงกว่าสำหรับ iPhone 7 นะถัดจากรูปนี้ปุ๊บไปรูป macro ครับทีเนี้ย macro เห็นไหมชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยครับแล้วเลนส์ LEIQI เนี่ย macro เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้แย่ครับดีมากๆเลยดีคมกริบเลยเนี่ยซูมเข้าไปเนี่ยโหนะแต่พอเลยจากตรงที่โฟกัสไปมันก็จะเริ่มละลายแล้วส่วนตัว 9s เนี่ยเขาชัดลึกอะ่ะมันดูแบบถ้า macro ใกล้ๆอย่างเงี้ยเราต้องการความชัดลึกประมาณนึงเนี่ยผมว่า 9s ตอบโจทย์ครับแต่ถ้าคุณต้องการจ่ออะไรเล็กๆแล้วต้องการโฟกัสแค่ตรงที่เราโฟกัสจริงๆเนี่ยแล้วนอกนั้นเราอยากให้มันละลายเนี่ยคือมันแล้วแต่ช็อตแล้วแต่จังหวะด้วยนะแล้วก็แล้วแต่แสงที่มันเข้าด้วยนะครับว่ามันเข้าตอนไหนผมว่ามันผัดกันกินว่ะมันแล้วแต่สถานการณ์จริงๆนะว่าคุณจะเอาไปใช้ในรูปแบบสถานการณ์แบบไหนที่เหมาะสมมันตอบไม่ได้หรอกว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับมันดีทั้งคู่อ่ะ ทีนี้เรามาดูรูปที่ย้อนแสงหนักๆบ้างอย่างเช่นรูปนี้ที่เป็นรูปป้ายสีทองนะครับสังเกตดูเลยว่าการย้อนแสงแบบเนี้ย iPhone 7 plus ไม่เก่งเลยไม่ได้แต่ ultra wide นะครับไม่ได้แต่เลนส์เสริมเลยดูเลนส์หลักก็เห็นแล้วว่าพอแสงมันเข้าหน้าเลนส์จังๆเนี่ย iPhone มันวัดแสงแบบอีกแบบหนึ่งไปเลยมันทำให้ภาพ Object เนี่ยมันดำมืดนะเพราะว่ามันตรวจพบได้ว่ามีแสงเข้ากระทบหน้าเลนส์เยอะมันน่าจะเอามันน่าจะแบบ over ในขณะที่ 9s ทำ DR มาได้ดีกว่าทำ Auto HDR มาได้ดีกว่าว่างั้นแสงเข้าเหมือนกันนะครับสังเกตดูว่า iPhone 7 Plus เนี่ยเลนส์หลักแสงยังเข้าขนาดนี้พอใส่ Ultra Wide มันก็จะไปเหลืออะไรล่ะเห็นปะมันก็จะฟุ้งเข้ามาที่หน้าเลนส์เลยแล้วทำให้ภาพเป็นสีฟุ้งๆเทาๆไปเลยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเลนส์ตัวนี้ไม่เหมาะกับการถ่ายย้อนแสงแบบนี้นะครับหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงนะอันนี้เราพูดกันตามตรงนะครับทีนี้มาอีกรูปหนึ่งเป็นรูปย้อนแสงจังๆเหมือนกันย้อนแสงอันนี้ยังถือว่าทำได้โอเคอยู่นะสำหรับตัวเลนส์ LEIQI แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับพอมันย้อนแสงมากๆเนี่ยเห็นป่ะขนาดเลนส์หลักของมันเองยังไม่รอดเลยเลนส์หลักที่ไม่ได้ใส่เลนส์เสริมเนี่ยคือมันเป็นตั้งแต่เลนส์หลักเลนส์ของ
Okay.
iPhone อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราใส่เลนส์เสริมเข้าไปก็มีค่าไม่แตกต่างกันนะในขณะที่ 9s ทำเขาเรียกว่าเก็บอาการของความฟุ้งความเบลอของการย้อนแสงได้ดีกว่าทีนี้มาดูรูปที่ผมคิดว่าโอ้โห ดีทั้งคู่อะอย่างรูปวัดรูปนี้ต้องบอกเลยว่ามันสูสีคู่คี่มากๆพอมันอยู่ในมุมแบบนี้เห็นสีสันแบบนี้เห็นองค์ประกอบแบบนี้ข้างบนจะเป็นเลนส์หลักข้างล่างจะเป็น ultra wide สังเกตดูครับผมว่า iPhone นี่ถ่ายมาได้แบบไม่ขี้เหร่เลยสวยเลยแทบจะขี่ๆกันเลย2รุ่นเนี้ยนะในขณะที่ฝั่งหนึ่งคือใส่เลนส์เสริมอีกฝั่งหนึ่งคือใช้เลนส์ติดกล้องทำมาได้ดีมากเลยดีทั้งคู่เลยดีอง DR สีสันท้องฟ้าคือทำมาได้ดีแล้วมุมมองของ ultra wide ของเลนส์ LEIQI เนี่ยก็กว้างใช้ได้เลยมันจะแคบกว่านิดเดียวเท่านั้นเองสังเกตดูครับแคบกว่าประมาณก้าวนึงอะซึ่งผมรับได้นะสำหรับ iPhone ที่คุณอยากจะไปใช้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดกันถึงเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างงานวิดีโออย่างที่เรารู้กันครับอย่าง iPhone 7 plus ตัวเนี้ยเลนส์หลักมันเนี่ยอัดได้ที่สูงสุดที่ 4K 30 เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อัดผ่านด้วยเลนส์หลักจะสามารถใช้ในความละเอียดสูงสุดได้ทั้งหมดเลยอย่างเช่นคุณต่อเลนส์เสริมคุณถ่าย ultra wide คุณก็จะถ่าย ultra wide 4K 30 ได้ macro คุณก็จะ macro 4K 30 ได้มีหนำซ้ำกล้องหน้าก็ยังเป็นกล้องหน้าที่เป็น ultra wide ได้ด้วยเลนส์นี้คือมันยืดหยุ่นมันอเนกประสงค์อยู่แล้วเพราะมันคือเลนส์เสริมนะครับผมอยากทำให้เห็นชัดเจนไปเลยว่าระหว่างตัวที่ใช้ของเดิมๆกับตัวที่ใช้เลนส์เสริมมันแตกต่างมันมีข้อจำกัดแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเลนส์เสริมเนี่ยมันจะมีความคมแค่พื้นที่โดยรวมประมาณสัก 80% ของพื้นที่ตรงกลางภาพเท่านั้นส่วน 20% ในขอบภาพจะเกิดการฟุ้งการมัวหรืออาจจะเกิดอาการขอบม่วงว่าอย่างนั้นเถอะเพราะมันเป็นข้อจำกัดของเลนส์อยู่แล้วซึ่งผมรับได้ผมรับได้ถ้าให้ภาพมันกว้างขึ้นแล้วตรงกลางภาพเนี่ยเราปกติเราถ่ายเราก็ยืนอยู่ตรงกลางภาพอยู่แล้วซึ่งตรงกลางภาพอ่ะมันคมชัดเลยแหละนะมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับวิดีโอ ultra wide เนี่ยในกล้องหลังนะครับใช้ได้งานได้พอๆกันเลยมุมมองกว้างพอๆกันเพราะว่าตัว redmi Note 9s เนี่ยพอมันเป็นโหมดวิดีโอ ultra wide มันจะ crop เข้ามาเพื่อทำการกันสั่นส่วน iPhone เนี่ยมันไม่ได้ crop เข้ามาเพื่อทำการกันสั่นอะไรมากมายอยู่แล้วมันมีการกันสั่นในตัวของมันอยู่แล้วซึ่งการกันสั่นในตัวของ iPhone มันไม่ได้ crop อะไรมากมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มุมมองเท่ากันด้วยแต่ว่า iPhone คุณจะได้ Ultra Wide ที่ 4K 30 ครับเพราะมันอัดได้สูงสุดส่วน 9s นะก็ได้แค่ Full HD 30 ตรงเนี้ยได้เปรียบแล้วเนาะเรื่องของการโฟกัสก็แน่นอนครับ iPhone เลนส์หลักโฟกัสยังไงใส่เลนส์เสริมไปก็ยังโฟกัสเหมือนเดิมก็ยังโฟกัสแบบนั้นนะครับ ในขณะที่ตัว redmi Note 9s ไม่มี Auto Focus ใน Ultra Wide แต่ว่ามันจะเสียเปรียบอย่างหนึ่งนะสำหรับตัว 9s ที่มันมีการกันสั่นแบบเนี้ยพอมันไปถ่ายกลางคืนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีภาพซ้อนที่มากกว่า iPhone เพราะ EIS ไงนะมีภาพซ้อนปุ๊บปุ๊บแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียนะคุณถ่ายวิดีโอ ultra wide กลางคืนอ่ะผมบอกเลยครับว่ามันมีข้อเสียในเรื่องของแสงสะท้อนหน้าเลนส์นะครับเพราะอะไรเพราะว่าหน้าเลนส์มันใหญ่พอหน้าเลนส์มันใหญ่ปุ๊บเวลาเราไปถ่ายตลาดนัดกลางคืนเจอไฟตลาดนัดเยอะมันจะหักเหมันจะมาทำการหักเหกับหน้าเลนส์ซึ่ง มันจะเกิดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดในวิดีโอของเราอ่ะเป็นเหมือนภาพสะท้อนอ่ะนึกภาพออกปะแต่ว่าถามว่ามันเห็นชัดไหมมันไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นเพราะว่ามัน coat เลนส์มาได้ดีในระดับหนึ่งเลยถ้าเป็นเลนส์ที่ไม่ได้ coat หน้าเลนส์มาดีเนี่ยโอ้โหเม็ดจะขึ้นเป็นแบบชัดเจนเลยครับเป็นแบบสีแบบขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมันจะเห็นจางมากๆนะเพราะว่ามันได้ตัว coat เลนส์ตัวเนี้ยช่วยไว้นะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วอันนี้พูดกันตามตรงนะดีก็ดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับวิดีโอ
Okay.
macro นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับเหมือนการถ่ายภาพนิ่งเลยนะตัวเลนส์เสริมเนี่ยถ่ายวิดีโอ macro ได้ง่ายมากเพราะจ่อเข้าไปปุ๊บมันเห็นเลยว่าชัดไม่ชัดยังไงมันเห็นเลยว่าถึงระยะ macro หรือยังและในวิดีโอ macro เนี่ยแน่นอนละมันเป็นเลนส์หลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวิดีโอ macro เราจ่อเข้าไปเราก็เห็นระยะที่มันชัดด้วยแล้วกล้องก็สามารถ auto focus ได้ด้วยนะครับในขณะที่ตัว redmi Note 9s เนี่ยวิดีโอ macro ชัดลึกมากกว่านะแต่ข้อเสียคือคุณขยับเข้าไปปุ๊บกว่ามันจะโฟกัสเจอบางทีมันหลุดบ้างอะไรบ้างแล้วมันโฟกัสช้าบ้างบางทีมันก็น่าหงุดหงิดอันนี้แล้วแต่ความถนัดคุณชอบแบบไหนคุณไปแบบนั้นเลยนะครับแต่โดยส่วนตัวผมชอบการถ่ายวิดีโอ macro ของตัวเลนส์เสริมมากกว่านะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ2ตัวนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าผมค่อนข้างชื่นชอบในตัวเลนส์ LEIQI ตัวนี้มากเป็นเลนส์เสริมที่ค่อนข้างใช้งานดีมากตอบโจทย์สุดๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะถ้าคุณอยากอัปเกรดกล้องของคุณให้ทรงประสิทธิภาพขึ้นไปอีกจัดไปได้เลยสำหรับเลนส์ตัวนี้ราคาหลักประมาณ500เนี่ยผมมองว่ามันไม่แพงเลยนะครับโอ้ยสบายๆครับผมจริงๆนะเลือกเอานะครับคุณจะเพิ่มเงินเป็นหมื่นเพื่อเปลี่ยนเครื่องหรือว่าคุณจะเพิ่มแค่500เพื่อพกไอเลนส์ตัวเนี้ยซึ่งเอาจริงๆทุกวันนี้ผมก็พกนะใส่กระเป๋าอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรผมพกใส่กระเป๋าคาดหน้าอกของผมอยู่แล้วที่ผมใช้ประจำผมก็อยากใช้ใช่ป่ะก็หยิบออกมาหนีบยิงถ่ายเสร็จสมมติเราไม่อยากถ่ายเราอยากกลับไปถ่ายเลนส์หลักแล้วก็เยื้องหนีบมันออกมาแบบนี้อยากใช้มันก็เยื้องกลับไปหนีบกลับไปแบบนี้ก็กดลั่นได้ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับไปกดติดตามที่เพจผมด้วย รูปทั้งหมดของ2ตัวนี้ที่ไปถ่าย VS มาอยากดูไฟล์เต็มๆเดี๋ยวผมลงให้ที่เพจนะครับไปติดตามที่เพจผมได้นะถ้าใครอยากให้ผม test มือถืออะไรยังไงหรืออยากให้เอา iPhone ไป test กับเลนส์อันนี้หรืออะไรยังไงหรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวจะถ้ามีโอกาสจะทำให้นะครับงั้นก็วันนี้ก็กราบลาไปเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีจ้า